ทำไมนี่ ข้อมูลเพิ่มเติมส่วนตัวตั้งค่าเดี๋ยว เหตุไฉน แย่เลย ถึงไม่ เดี๋ยว อ๋อหมุนอัตโนมัตินี่ หมุนยังอ่ะ มันก็ยังไม่หมุนปฏิเสธเขาอยู่ เอาใหม่ ต่ออีกครั้ง <laughs> น้องบูพี่ลุลาเดี๋ยวนะมันมาแนวตั้งแนวนอนยังไงอ่ะห้าท่านเดี๋ยวพี่น้อง ยายจ่อยทดลองค่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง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 ทุกคนทุกท่านเดี๋ยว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 น้องบูมไวไวยิ้มยิ้มทดทดลองโทรศัพท์ใหม่อ่ะยังหันหัวหันท้ายหันหันซ้ายหันขวาเดี๋ยวนะ แชร์บันทึกภาพไฮไลท์ ปิดไมโครโฟนมันไม่ใช่นี่ แล้วไอ้ตัวหันมันอยู่ตรงไหนอ่ะเมื่อกี้ก็กดแล้วหมุนอัตโนมัติ แล้วทำไมมันไม่หมุนให้อ่ะ อ่าพี่บัวพี่บัวบุษบงหนูเอสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะน้องบูมพี่ลุลาพี่จินดาพรนะคะขอบคุณนะคะยายจ่อยทดลองค่ะ อืม อืมมันเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งคะเดี๋ยว สรุปแล้วหมุนอุปกรณ์เดี๋ยวนะล็อกกุญแจ กุญแจมันล็อกอ่ะก็คือหมุนอุปกรณ์ ไปปลดล็อก